ที่สุดของความกว้าง นี่คือเสาเข็มเหล็กขนาดใหญ่ที่มีความลึกถึง สี่พัน มิลลิเมตร และมีหน้าแปลนที่กว้างที่สุดเท่าที่เคยมีมา ขนาดความกว้างอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ทั้งหมดนี้ใช้เวลาติดตั้งเพียง หนึ่ง วัน การประกอบโครงสร้างทั้งหมดด้วยระบบน็อกดาวน์ที่ผลิตโดยบริษัท KEMREX ของเราทั้งหมด การติดตั้งรวดเร็ว ลดเวลาการก่อสร้าง ไม่มีแรงสั่นสะเทือน ไม่กระทบต่อโครงสร้างโดยรอบ ประสิทธิภาพในการใช้งานสูง เพราะเราใส่ใจทุกขั้นตอน ด้วยทีมวิศวกรคุณภาพระดับมืออาชีพของบริษัท และนี่คืออีกหนึ่ง Big Project ที่เราภูมิใจนำเสนอ เพราะเราเชื่อว่าคุณภาพและความมั่นคงต้องมาก่อนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นหน้างานแบบไหน ให้ KEMREX เป็นทางเลือกในการก่อสร้าง KEMREX ทางเลือกที่ตอบโจทย์งานก่อสร้างยุคใหม่